เัาหมูมากันงคิมากเลยมันทีมากขึ้นมาขึ้นไปไปไปรังด้วยด้วยเึ้นด้วยลาไปเลิกเปิดพารบัติตัเนี่ยเพื่อไห้หมูเลิกรอคนรอรอคนรอเนี่ยรอกันมีอะไรอะไรดีเขาเช็ดตัดดำมากหรอดูดีกันนะ ก็เปนัวอะไรตัวนเศเทาัน่ดวเนี่วยไม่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 ไมไม่ไ่ไม่ไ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 ่ไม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 ่ไ่ไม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 ไม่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 ่ไม่ไ่ไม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 ่ไไม่ไม่ไไม่ไม่ไม่่ไมม่ไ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 ม่

ทานมีเลยน่ารักดูผสมทีเลยหมืบเลยเห็นดวยกันันเาเามือเ้ยใส่เครื่องเงาเลยกินวยกันกิกันเดี๋ยวมันดวยดิยยาเขาไปสูบอย่าสังจนจนโบราณไดีหอก ก็สะเข้าไปนั่นด้ังเรยแล้วเดี๋ยวมันดูแลคุณมาแหงจังครับหัวมาก็มันคือมาเไมมาเป็นสี่ดอกนะคุณมาแห่งจังครับเป็นผี

อ๋อยา้วายกอยอย่งอไยำกอเปลาะแล้วเราะแล้ว่อย่ยว่นเ่อนี้มันห่อย่อยวม่จะเร่นนี้ดเรจะป่าเดี๋ยว้ม่อยมันไม่ยไเยไเอ่มียือไทบุลูกไ่ไปสว่านมันห่อเอียดเนี่ข้างใน ยิ่งาแลเขาบอกยุดกบ้กนเ้าม่อขงว่าอยากให้กินมันเขาแยกยนเาจะแยกยา่เดียวบอเรี่องนั่นอีกเเอเบอกห้แข่เไม่าจะเอาอีกบอก่ไวเอาซคำไม่ไม่แจะเอาคนน้อยเขาต้องโบกน้ำยาง

ไม่ไม่รวยไม่รวยรู้จักตัวเอนไม่รย่วไม่ต้องทำไม่รวจะเอาคนไข้ไปนี่แน่วน่แน่แน่เช่นเยอะประเทศไทยเลยอากาศป่านนี้นี่เกิดนี่เกิดเาแล้ว